มีอะไรกับมันไหมมีอะไรกับมันไหม
โอ้ยเฮียเฮียจะเรื่องมากทำไมอ่ะ โอ้โหครั้งสองครั้งเนี่ยเขาถือว่าไม่ได้ได้กันนะ
มันไม่ถูกหลัก
มันไม่ถูกยังไงแล้วมันเข้าหาหนูทุกครั้งถูกทุกครั้ง
โทรมาทำไม
คิดถึงอ่ะ อยากได้ยินเสียงว่าที่สามี อีกไม่กี่วันเราก็จะได้อยู่ด้วยกันแล้วนะ
ฝันไปเถอะ
งั้นคืนนี้ฉันจะฝันถึงนายก็แล้วกัน จะฝันว่านอนกอดนายดี หรือนายนอนกอดฉันดีอะ หรือว่า จะทำอย่างอื่นดีนะ
เธอห้ามลวนลามฉันในฝันเด็ดขาด
ห่วงตัวซะด้วยอะ นายจะฝันถึงฉันก็ได้นะ อยากทำอะไรก็ตามสบายเลย นายจะจับมือฉัน ไล่มาที่แขน ไหล่ จากไหล่ก็ไล่มาที่คอ จากคอก็เลื่อนลงมาที่
หยุด
หยุดทำไมอ่ะ ยังพูดไม่จบเลย
พระเจ้าจะไม่มีวันให้ความรัก กับคน หีเขียวอย่างเจ้า
แหลม
เออ
มึงไปหยังคือดูคือมันแถมือนี่
เอากูว่าขี้ข้านเนาะ กับมันตัว
สู้มือน่ะนะกูมาวัดมาว่ากูเห็นมึงนอนเอ็ดเลดเอ็ดเลดอยู่มือนี่มึงไปหยังก็ขึ้นมือนึงมือเดียวแท้
นั่นล่ะนิสัยกูขันกูนอนเอเรดเอเรดมันกูขี้ข้านล่ะขันกูเฮ็ดงอกแงกที่มันกูมันมือนี่กูมันมัน โอ้ยกูเอ้ยมามันเถอะเนาะโอ้ย โอ้ยมันเถอะเนาะ มันแล้วก็มันมันมัน มันแล้วก็มันมันมัน โอ้ยมันเด้ขนหัวลูก
มันหลายมันบ่
วางฉันละ
คันมึงดูมึงมันป่านนี่กูสิบอกมองไปเฮ็ด
เฮ็ดไส้
พุ่นมองมืดมืดบ่มีคน
เอาละแต้งกูไปละบัน อุ้ยไปมืดไปนะเขาก็ได้สีกูตายต้นตัว นี่นี่แม่
มึงคือสร้างก้าวว่าอีแหละครับ มึงเห็นบ่นั่นกูสิมึงเห็นบ่เขานั่งตั้งอยู่นั่นมึงเห็นบ่อยากอาย
อยากอายยังอยาก
สวนแห้งมือน่ะ
เป็นหยังแม่
ปาดตัว มันบ่สมกับคำที่เว้าไว้เลย
ไม่หยังระบาดนี่
มันออกมาแล้วมันบ่ถึกเนี่ย
เว้าเรื่องหยังเดี๋ยวนี้
เว้าเรื่องเลข ซื้องวดก่อนกับบ่ถึก
เออ
บัตรเลขออกแล้วว่าสิบ่ซื้ออีกจักเจีย
ซื้อบ่ถือไปเกี่ยวหยังกับหมาบ่นี่
ห้าห้านเนี่ย
โอ้
ห้าห้านไปเบิดละมือเนี่ย
สายตีสายตีหมา
ไหน ว่าสิบ่ซื้ออีก
มึงว่าพระเน้นเนี่ยชอบโทรศัพท์วันไหน
พระเณรนี่จะต้องโทรวันอาทิตย์เพราะว่าเป็นวันหยุด
ถูกต้อง
ผิด เอาทำไมถึงผิดอ่ะ
ชอบโทรวันพุธ
เอาทำไมถึงโทรวันพุธ
มึงบอกเคยได้ยินบอก
ว่ายังไง
พุทโธ พุทโธ
เออเอาตาก่อนตา